มาจ้า มาตำมะหนอกันเด้อมื้อนี้อันนี้สิเป็นพริกกับกระเทียมจ้าพริกแม่ตุ๊กบ่ใครเผ็ดดอกเด้อเห็นก็อย่าตกใจ ตำมะหนอลูกว่าแม่อยากกินตำมะหนอเพิ่นเห็นในคลิปเนาะพอดีมีหน่อไม้แม่ขวัญฝากมาจากบางกำ มีหอยเพิ่นก็ฝากมาให้จัดเลยซะแล้วมื้อเจ้า อ้าวแม่จะเอา นี่แหละพระเอกเข้าค่ะคือเอาหน่อไม้ลงมะหนอ เพราะว่าเอาลงก่อนแม่จะบุบบุบเพิ่นก่อนค่ะให้เพิ่นเข้ากับเครื่องปรุงเฮาเนาะมื้อเจ้าอันนี้เพิ่นเป็นทอนมาเลย หวานหวานอ่อนอ่อนเด้อมื้อเจ้าแม่ขวัญฝากมาแตะบางกำ อ้าวต่อไปแม่ก็สิใส่น้ำตาลปี๊บด้วยจ้าตัดหวานน้อยนึงพี่น้อง แล้วก็จะมีน้ำปูจ้ะนี่แหละ แม่ตุกใส่หมดเลยเด้อสิกลายเป็นหน่อไม้นิโกได้บัด อันนี้แม่ขอเติมน้ำน้อยนึงอันนี้เป็นน้ำต้มปูเด้อค่ะปูสดเอาแม่เอามาต้มน้ำเพิ่นอ่าเติมจักน้อยนึง ให้น้ำตาลปี๊บเข้ากับน้ำปูละลายก่อนจ้ะ จ้าโอ้เป็นกลายเป็นหน่อไม้นิโกเหรอพระเจ้าพันดำปะนั่นอ่ะบัดนี้กะแม่สิใส่ถั่วเด้อจ้าถั่วฝักยาวมะเขือเนาะค่ะมะเขือนี่ไผบ่มากินก็บ่ต้องใส่เด้อแม่สิใส่น้อยนึงแล้วก็จะเป็นนี่แหละค่ะ อันนี้ร่องพระเอกพระเอกร่อง หอยเชอรี่จ้า ต้องสิปรุงรสปลาจ้า ผงนัวจ้า น้ำมะขามเปียกจ้า บะบีบักนาวนี่เด้อจ้า เดี๋ยวก็สวกกระเซาก่อนเด้อจ้ะ อืม นี่แหละค่ะเป็นปูนาจ้าสดๆแล้วเอามาต้มเองเด้อพี่น้องขั้นตอนนี้แม่สิบ่โขกเด้อค่ะขาปูเพิ่นสิ แหลกแล้วมันจะบ่งามเนาะลูกเนาะเอาให้เป็นโคโลกะเละ อืม ฉ่ำ มาเด้อบานนี้พี่น้องเสร็จแล้วตำมะนอแม่ก็สิลอง อ่ามะนอกินมะนอก่อน แซ่บแซ่บก็ใส่ปลาแดกได้ลูก
มันหอมนะแม่
มันหอมแล้วก็บ่เข้มนัวเขามีความนัวค่ะน้ำปูเนี่ยเดี๋ยวมื้อรุ่นสิชวนลูกเฮ็ดน้ำปูก่อนบ่เจ้าสิมีเวลาบ่บุ อืม มันออกออก ไม่ค่อยน่ากินแต่อร่อยมาก อือหือ ปูสดๆด้วยค่ะมาต้มเอา จะเลอะน้อยด้วยค่ะ แล้วก็รูปร่างข้างนอกเพิ่นเนี่ยดำแบบบางคนก็จะว่าคือบ่น่ากินแต่ว่าโหรสชาติ อร่อยมาก แม่ชอบตรงที่ว่าเขาไม่เค็มเขานัวถ้าใส่ขนาดนี้ปลาร้ากินไม่ได้นะลูกเค็ม ต้องกินคำใหญ่ๆด้วยจ้าพี่น้องกินตำมะนอเนี่ย อืม
ตอนแรกแม่สงสัยไหมว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าอ่ะ เพราะมันดำเนาะ
ที่แม่ที่หนูบอกว่าตำมะหน่อแม่ตื่นเข้าไปดูแม่นึกในใจ แม่จะกินได้บ่นอเป็นจังไดนอเพราะว่า ไม่เคยตำแบบนี้ลูกแม่เคยแต่ขยำข้าว เออเดี๋ยววันหลังแม่จะพาทำกินออกคลิปขยำข้าวกับน้ำปูน่ะมื่อเจ้าเอาพริกแกงห้อยกับกระเทียมค่ะขยำแต่
อ๋อ
รูปร่างตอนเขากินกะ บางคนก็จะว่าน่าเกลียดเพราะเขาติดตามมือเนาะค่ะเพราะว่าสีเพิ่นดำเนาะแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวแบบเนี้ย ตำส้มตำแบบเนี้ยแซ่บค่ะตำมะหน่อเนี่ย เมนูนี้แม่ตุกแนะนำเลยเด้อค่ะเฮ็ดกินยามมื้อเว้นหรือว่าเพื่อนฝูงมา สีสันอาจจะแบบอุ้ยฉันเปื้อนปากฉันแต่ว่าถ้าได้กินแล้วสิบ่ว่างซ้อนเลยแม่ตุกทาเลยค่ะแซ่บนัวแล้วก็บ่เค็มค่ะลองไปเฮ็ดกินเด้อค่ะเด้ออันนี้คือตำมะหน่อนะคะโชว์อีกกัน